คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเด็กอายุไม่ถึงสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำและไม่สนับสนุนให้เล่นพนันนะจ๊ะ
กราบสวัสดีครับกระผมเฮียโชคทะลุรวยกินน้ำเก๊กฮวยกลับมาแล้วครับ <laughs> เอานะครับวันนี้นะครับ เหมือนเดิมนะครับเฮียโชคมาจัดกับเกมเดิมเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือไม่มีอะไร อ่านะครับมาจัดกับเกมวิถีแห่งกิเรนนะครับเออวันนี้เฮียโชคมาพาจัดเกมวิถีแห่งกิเรนนะครับ เป็นเกมเดียวที่โคตรเด็ดโคตรดังโคตรดีโคตรหล่อยโคตรจดโคตรโดนโคตรอะไรก็ไม่รู้ <laughs> อ่านะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับกับเฮียโชควันนี้มาจัดไปเลยไปเลย อย่าไปรอให้เสียเวลาทำไม <laughs> อ่านะครับไปเริ่มกันเลยนะ หยอกเล่นนะ <laughs> หยอกเล่นหยอกเล่นเอาไปไปไป นี่นะครับด้วยเงินทุนเฮียโชควันนี้เฮียโชคมีเงินทุนอยู่ที่หนึ่งหมื่นห้าร้อยบาทนะครับ เออ bet แรก bet แรกเท่าไหร่ดีนะวันนี้จะบวกเท่าไหร่วะ bet แรกขอสี่ร้อยได้ไหมขอเต็มเต็มนะครับ เออขอเต็มเต็มขอเต็มเต็มเดี๋ยวขอกดดูเรียงดูเหลี่ยมดูเหลี่ยมดูเหลี่ยม เหลี่ยมอยู่ไหนยังไม่มานะครับขอสักสามตานะเฮียโชคนะจะกด auto เลย เออมาให้เฮียโชคมาอ่าครั้งที่สอง นิ่งกิ๊บ เฮ้ยมาอยู่นะร้อยหกสิบ <laughs> bet สี่ร้อยได้ร้อยหกสิบเออสี่ร้อยสี่สิบ เออดอกนี้พันสองนะขอรับเอามาโหลี <laughs> อ่าครับไม่เป็นการเสียเวลานะครับไปเลย auto ที่ครั้งแรกสามสิบครั้งนะครับ เฮ้ยเอาสิบครั้งพอมาเป็นสี่ร้อยนะไปเลยไปเลยไปเลย ยังนิ่งอยู่เว้ย ยังไม่มานะครับท่านผู้ชมนะเออพันสองเอามาโหลี เออหกร้อย เออมาแล้วนะบวกสองพันแล้วนะบวกสองพันแล้วนะครับ เออมาสองพันแล้วเฮ้ย เออนิ่งอยู่นะยังนิ่งอยู่นะ บวกสองพันแล้วมาอีกสิวะ เออ เออ นิ่งกิ๊บ สู้อย่างเดียวนะเฮียโชคนะสู้อย่างเดียวนะเออ มาลูกมาโอ้ยยังนิ่งอยู่นะกดเองแม่งเลยดีกว่านะ <laughs> auto ไม่ได้เรื่องเลย เออ ยังเว้ย <laughs> บวกยี่สิบไอสัตว์ bet สี่ร้อย เออมาสองร้อยแล้วสองร้อยยี่เว้ย <laughs> เออเจ็ดร้อยให้มันได้อย่างนี้หน่อยเออ กดทีนึงให้มันได้อย่างนี้หน่อยนะครับท่านผู้ชมนะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เฮียโชคด้วยนะครับผม เออ เออสามพันหกอ่ะมโหรี <laughs> เอาไปกันต่อนะครับ กดเองกดเอง กดเองนะมันจะได้เฮงๆหวานๆ <laughs> กดออโต้ก็ได้นะครับแต่เฮียโชค หมวนหมวนกับการกดเองนะ <laughs> อ่าสี่ร้อยแปดสิบนะครับ bet ยังหนักอยู่นะ เออเดี๋ยวลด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 เฮียโชคลด bet ลงดีกว่านะ เผื่อจะมากับเขานะวันวันนี้จะบวกเท่าไหร่นะเออเอาเหลือร้อยเดียวพอเหลือร้อยเดียวพอเผื่อได้บวกเพิ่มขึ้น <laughs> อ่ะไป อย่างนิ่งกิ๊บ เออ เออมาอยู่นะ เออไปครับลูกไป เออ
ไอ้สัส
<laughs> ไม่ได้ไม่เสียซะเนาะเออมาแปดสิบบาทนะครับแจกอีกให้หน่อยโอ้ยอย่างนิ่งอยู่เว้ย ไม่มาเว้ย เออร้อยยี่นะครับร้อยยี่นะครับผม สิบวกเท่าไหร่เนาะมือหนีเนาะ <laughs> เอ้ย อุกอ่างอุกอ่างอักอง เดี๋ยวอุกอ่างอุกอ่างดิเนาะ เอ้ยลูกเขาเว้ย นิ่ง
ไอ้สัส
สัตว์ <laughs> ยังไม่มา โอ้ย เกือบแล้วนะเกือบแล้วนะ ท่านผู้ชมนะครับครับผม เอ้ยแปดสิบห้าบาท <laughs> นิ่งอยู่
ไอ้สัส
<laughs> เอ้ยเอ้ยเอ้ยค่อยๆไปเด้อค่อยๆไปเด้อ เออ มาอีกหน่อยเนี่ยเปิดมาโหรีทีไรเป็นนี้ทุกทีตลอดทุกครั้งเลยนะครับ <laughs> เออ แต่ก็ได้ยี่สิบบาทนะเบ็ดร้อยหนึ่ง <laughs> ยังนิ่งยังนิ่งอยู่นะ เก้าพันแล้วนะเฮ้ย ยังไม่มานะขอรับครับผม เฮ้ยมามาสูดอะไรบัดนี้นะห้ากินหัวมึง <laughs> เป็นศูนย์ศูนย์ยังสี่วะ <laughs> อ่ะบวกร้อยหนึ่ง <laughs> เอาไปเรื่อยๆนะขอรับครับผมโอ้ยหนอสองพันสองแล้ว ยังไม่เข้านะยังไม่มานะติด free spin ให้เฮียหน่อย เออร้อยยี่นะครับ เออ ร้อยยี่ห้า ยังยังยังไม่มาอีก
ไอ้สัส
โอ้ย โอ้ยเหลือเก้าพันแล้วโอ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรวันนี้เฮียสู้เต็มที่ขาดใจเลยดิ <laughs> ดอกขัดใจได้นี่ดอกขัดใจได้นี่เฮียว่า <laughs>
พัมพะระดำพัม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 พะดำพัมพัมพะดำพัมพัมพะดำพัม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 พะดำพัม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 
อะไรวะ พามพาม พามพาม <laughs> มันไม่มาเว้ย อะไรข้ามเวลานะดินะยังไม่มาให้เฮียเลยนะ เออต้องแบบรอรอบรอเชิงรอเหลี่ยมรออะไรดีๆนะครับครับผมเออ <laughs> ไม่มีไม่มาไม่โดนไม่เข้าไม่คืออะไรเลยสักทีสักตั้งสิครับผม โอ้ยเนาะ เออสี่สิบเบ็ดร้อยหนึ่ง <laughs> เออสามสิบ ยัง เออ ไม่แตกให้เฮียเลยอะครับ ไม่มาให้เฮียเลยอะครับ ห้าพันพอแล้วนี่นะท่านผู้ชมนะ เออ ห้าพันพอนะ ห้าพันพอนะท่านผู้ชมนะ ดึกบทตัวไม่ไหวนะ <laughs> เออนิ่งยังนิ่ง ยังไม่มายังไม่มา โอ้ย เอ้ยสองร้อยสี่สิบ หามึงเอ้ยเบ็ดโอ้ยสองพันสี่มาโหลี เอ้ยแปดร้อยกลับมาเก้าพันแล้วเว้ย เฮ้ย กลับมาหมื่นหนึ่งแล้วนะท่านผู้ชมนะ <laughs> บ่ได้ทอทุนบ่ได้บ่เสียบ่แม่มยังยังยัง <laughs> ขาดทุนพร้อมร้อยนึง <laughs> เอาอีกสักตั้งอีกสักตานะครับ นิ่งเอ้ยสี่ร้อยแปดสิบ <laughs> เออยังมาอยู่นะครับ แจกอีกแจกอีกเออ เออแบบนี้หน่อยเออพันแปดแล้วมโหรี เอ้ยสี่พันมโหรี โอ้โหดอกนี้ โอ้โหมาแล้วเว้ยอิ่มๆเว้ยหกพันนะขอรับครับผม เออซ้ำนี่ละซ้ำนี่ละ <laughs> แค่นี้ละท่านผู้ชมนะเอออย่าบอกนะบอกแค่นี้พอใจแล้วอ่านะเออทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังนะครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวกว่านี้นะ คลิปมันยาวกว่านี้แล้วมันไม่ขึ้นนะท่านผู้ชมนะเออขอบคุณนะครับที่รับชมรับฟังนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเฮียนะครับผมเฮียทำคลิปดีๆมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังตลอดทุกชาติไปเด้อ เออเด้อครับเด้อยังไงก็วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับผมสวัสดีครับ